แข้งไทยในต่างแดนมีชื่อติดโผช้างศึก กวินหลุด ช้างศึกทีมชาติไทย ประกาศรายชื่อ 47 นักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อคัดเลือก ก่อนลุย UAE แข้งไทยในต่างแดนติดเพียบ กันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร แข้งดาวรุ่งวัย 21 ปี ของเลสเตอร์ซิตี้ มีชื่อติดโผด้วย ส่วนตองกวินธรรมสัจจานันท์ไม่มีชื่อ อากิระ นิชิโนะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ประกาศรายชื่อ 47 นักเตะ เพื่อเรียกตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือก โซนเอเชีย รอบ 2 ใน 3 นัดสำคัญ ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้กล่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงให้ทราบถึงขั้นตอนในการประกาศครั้งนี้ ผมต้องการให้นักฟุตบอลได้เห็นว่าได้รับการติดตาม วิเคราะห์และพิจารณาโดยผมและทีมงานสตาฟตลอดในผลงานในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก FA คัพ การเรียกตัวอุ่นเครื่องทีมชาติกับสโมสรและทีมออลสตาร์ที่ผ่านมา ซึ่งเราจะมีการฝึกซ้อมและคัดเลือกจากแคมป์ในประเทศ ก่อนจะมีรายชื่ออีกครั้งเพื่อเดินทางไป UAE มันคือการสร้างความเชื่อมั่นและเคารพซึ่งกันและกัน ระหว่างผมกับตัวนักฟุตบอลเอง ว่าการรักษาร่างกายระเบียบวินัย การมีผลงานที่ดีในสนาม จะได้รับการเรียกตัวเข้ามา เพื่อทำหน้าที่ให้กับทีมชาติไทย มีนักเตะหน้าใหม่หลายคนที่ผมเชื่อมั่นว่าจะเข้ามาเติมความแข็งแกร่ง เพราะทุกคนมีความพร้อม และมีความสามารถหากได้รับการทบทวนแท็กติก และมีเวลาฝึกซ้อมที่เหมาะสม ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า AFC ได้วางโปรแกรมแข่งขัน 3 นัดต่อเนื่อง ในช่วงฟีฟ่าเดย์ซึ่งจะทำให้สามารถเรียกนักฟุตบอลได้ตามระเบียบของฟีฟ่าและผมเองเชื่อว่าทุกชาติในทวีปเอเชียจะนำนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเข้าสู่การแข่งขัน รวมถึงทีมชาติไทยเองก็เช่นเดียวกัน เราต้องมีการวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้การเดินทางไปประเทศ UAE ครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ เราจำเป็นที่จะต้องมีขนาดทีม และนักกีฬาที่เหมาะสม เพื่อรองรับโปรแกรมการแข่งขัน และให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกลับมา ต้องขอความร่วมมือและขอขอบคุณทุกสโมสรอีกครั้ง ขอกำลังใจแฟนบอลชาวไทยสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ อากิระ นิชิโนะกล่าว สำหรับรายชื่อนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่จำนวน 47 คนมีดังนี้